จำไว้ว่าพระพุทธเจ้านี่ปรินิพพานไม่ได้คือตายไม่ได้ ดับขันธ์ไม่ได้เพราะว่าขันธ์ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ขันธ์ก็ขันธ์ขันธ์ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ขันธ์ที่เคยเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งพุทธภาวะนี่ดับได้ แต่พระพุทธเจ้าดับไม่ได้พระพุทธเจ้าจะดับไปตามขันธ์ไม่ได้ นี่ก็ให้มองดูกันให้ละเอียดอย่างนี้ ที่ว่าพระพุทธเจ้านิพพานไม่ได้นั่นก็เพราะเหตุว่าท่านไม่ใช่ขันธ์ท่านไม่ใช่นามรูปไม่ใช่กายไม่ใช่ใจที่มันดับได้ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ขันธ์ไม่ใช่กายไม่ใช่ใจ ขันธ์หรือร่างกายที่เคยเป็นที่ตั้งแห่งการตรัสรู้นั้นตายได้กิเลสก็ดับได้ตายได้ อีกอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่จิตนะอย่าเข้าใจผิดพระพุทธพระพุทธเจ้านั้นเป็นจิต จิตนะไม่ใช่พระพุทธเจ้านะแต่ว่าจิตนั้นนะมัน สัมผัส ความเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่ารองรองรับภาวะที่เป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่ตัวจิตนั้นไม่ใช่ตัวพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาวะที่จิตเข้าไปถึงได้หรือว่าจิตรองรับไว้ได้ ดังนั้นจิตดับได้จิตดับได้แต่พระพุทธเจ้าดับไม่ได้ แยกออกจากกันซะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้เกิดอย่างพวกเราเนี่ยพวกเรา รู้อย่างพระสิทธัตถะก็ได้ พวกเราเนี่ยก็ดีพระสิทธัตถะก็รวมอยู่ในพวกเราก็ดีที่เกิดอย่างชลาภุชะนะ เพราะการถึงกันแห่งบิดามารดานี่อย่างนี้ นี่คือเกิดอย่างคนหรือสัตว์ธรรมดา พระสิทธัตถะก็เกิดได้ เกิดอย่างชลาภุชะในครรภ์มารดา แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเกิดโดยโอปปาติกะวิธีโอปปาติกะของธรรมชาติ เมื่อท่านไม่ได้เกิดอย่างเนื้อหนังอย่างคนเราอย่างนี้ท่านก็ตายไม่ได้สิ เพราะว่าท่านไม่ได้เกิดอย่างวิธีชลาภุชะเหมือนอย่างคนทั่วไป ที่เรียกว่าพระพุทธเจ้านั่นน่ะไม่ได้มี การเกิดทางกาย ท่านมีเกิดทางฝ่ายธรรมะฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณที่ถึงธรรมะ ที่ดูอีกทีหนึ่งก็ว่าพระพุทธเจ้านั่นไม่ใช่ เจตสิกไม่ใช่เจตสิก คำว่าเจตสิกในที่นี้หมายถึงปัญญาเจตสิก มีบางคนหรือครูบาอาจารย์บางคนชอบสอนว่าพระพุทธเจ้าคือตัวปัญญาองค์ปัญญาที่ตรัสรู้ นั่นคือพระพุทธเจ้า ถ้าเขาสอนอย่างนั้นก็หมายความว่าเขาเอาตัวปัญญาเจตสิกปัญญาซึ่งเป็นเจตสิกธรรมนั่น เป็นองค์พระพุทธเจ้าอย่างนี้ไม่ใช่ ปัญญานี่มันเป็นคุณสมบัติของจิตอยู่กับจิตรู้อยู่กับจิต รู้จักพระพุทธเจ้าได้ แต่ตัวปัญญานั้นจะเป็นองค์พระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะว่าตัวปัญญานี่มันเป็นเจตสิกธรรม อยู่กับจิตเป็นสังขารธรรมมีเกิดดับเหมือนกับจิต เจตสิกเมื่อเกิดดับเหมือนกับจิตปัญญาก็เป็นเพียงเจตสิก พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเจตสิกอย่างนั้น อย่างที่เขาชอบพูดกันนักว่าพระพุทธเจ้าคือองค์ปัญญา ให้นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่จิต แล้วก็ไม่ใช่เจตสิกแล้วก็ไม่ใช่ร่างกาย ของพระสิทธัตถะ เป็นธรรมชาติ ท่านเป็นพุทธะพุทธะ เป็นธรรมชาติ แห่งหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าพุทธภาวะ เป็น ภาวะแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ธรรมชาติอย่างนี้ตายไม่ได้ตายไม่ได้คือจะมีอยู่เสมอจะมีรออยู่เสมอใครปฏิบัติถึงขนาดถึงที่สุดแล้ว จิตของเขาเนี่ยก็จะถึงถึงสัมผัสพุทธภาวะแล้วก็รู้พุทธภาวะ แต่จะถูกคนทั่วไปสมมติให้เรียกว่า เขาเป็นพระพุทธเจ้า นี่เรารู้กันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ควรรู้เสียทีว่าจิตนั่นก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เจตสิกธรรมคือปัญญาของจิตที่รู้อย่างตรัสรู้นั่นก็ไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้า ร่างกายนี่ก็ไม่ใช่องค์พระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตายไม่ได้นิพพานไม่ได้แต่จะยังอยู่ตลอดไปยังอยู่ สำหรับพวกเราในเวลานี้ในบัดนี้ พุทธภาวะปรากฏแก่จิตที่อบรมดีถึงที่สุดแล้วเป็นคราวๆเป็นคนๆเป็นเรื่องๆไป พระพุทธเจ้านิพพานไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ใช่จิตไม่ใช่เจตสิกไม่ใช่ขันธ์ไม่ใช่อะไร พุทธภาวะปรากฏแก่จิตที่อบรมดีถึงที่สุดแล้วเป็นคราวๆเป็นคนๆเป็นเรื่องๆไป